สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ยังไม่หลับไม่จำนะคะ แต่ทางนี้คิดว่า น่าจะปลอดภัยนะ เพราะว่าทางนี้ ส่วนมากคนแปลกหน้าจะไม่ค่อยมา แต่ถ้าทางโซนทาง หัวไร่ของ พ่อนิ่มเนาะ คนเขาจะมาเยอะนะคะ ถ้าช่วงดอกกระเจียวเลยช่วงเห็ดเผาะเนี่ยจะมีคนแปลกหน้ามาเยอะเนาะเราก็จะเลี่ยงเราจะมาทางนี้นะ วันนี้เราก็จะมาหานะคะ ของอยู่ของกินบ้านเฮานี่แหละนะคะ มาดูซิว่าหน่อไม้หุ่นของเราจะมีไหมวันนี้นะคะ แต่วันนี้มาแบบโอ้โห ทุกคน วันนี้คือแบบหลังฝนตกนะ หมอกมันลงเยอะมากเลยอะ แต่พอดีแอดต้องมาแต่เช้านะเรามีธุระกันนะคะทุกคน เฮ้ย หมอกยังลงเยอะนะคะทุกคน โอ้ได้อยู่นะทุกคนหน่อใหญ่เลย นี่ ตามกิ่งมันนะทุกคน ก็ถ้าเรามาแต่เช้านะมันจะ โอเคนะ ถ้าเรามาสายเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยทันเพื่อน ทุกคน หลังฝนตกอะไรก็ชุ่มฉ่ำไปหมดเนาะ นี่หนอนอ้วนเลย โอ้ยดอกกระเจียวสวยเลยทุกคน ทุกคน อันนี้เรามาไม่ไกลนะ ก็อยู่ที่หลังบ้านสาวปานนิดนึง หลังบ้านแอนออนะทุกคน เนี่ย พอได้อยู่ เริ่มยาวแล้วเราเอาแต่หน่อสั้นๆมัน จะได้อ้วนๆ โอ้หน่อจำบ้ามเลย นี่ทุกคน โอ้ยดอกกระเจียวงามมากทุกคน เนี่ยยิ่งฝนตกมันยิ่ง แตกเยอะเลย นี่นะทุกคน นี่อันนี้เพิ่งบานนะทุกคน ตูมเลย นี่งามเลยทุกคน ว้าวว้าว ว้าว ดอกตุ่มๆเลยทุกคน เนี่ย นี่จะเปื้อนดินหน่อยนะ ไม่เอาละ ดอกไม้เลยทุกคน ดอกเล็ก ยังงามเลยทุกคน โอ้ยดอกตุ่มเลย นะหาจ้อย เยอะเลยทุกคน เนี่ย โอ้ย 3-4 ดอกเลยที่เดียวเลย เนี่ย ไม่ต้องจิ้มนะอันนี้ เนี่ยทุกคน งามมาก โอ้ยลงมาตรงนี้ขาวโพลนเลยทุกคน เนี่ย ทุกคนมองไปขาวๆใช่หมดเลยนะตรงนู้นก็ใช่ ตอนนี้ เนี่ย เอาแต่ไกลเลย เจอหน่อไม้ก็เก็บหน่อไม้ทุกคน เนี่ยดอกงามมาก เอ๊ะ โอ้แน่น มองไปขาวเลยทุกคน ฝนตกบ่อยยิ่งออกนะ เนี่ยดอกเล็กๆตุ่มๆ เนี่ยตุ่มๆเลยทุกคน เดี๋ยวมันขาด ว้าวนี่หน่อใหญ่เลยทุกคน เนี่ยได้แล้วนะคะอาหารเช้าเรานะหน่อไม้นะคะ นี่ แล้วก็ดอกกระเจียวเราแยกนะ นี่อ่ะพอกินแล้วนะคะแค่นี้นี่ มาแป๊บเดียวพอกินแล้ว ไม่ต้องไปนานนะทุกคน